ช่วง เกษตรชนะสิบทิศ
คุณลุงเกษตรครับ เคล็ดลับการทำเกษตรแบบมืออาชีพนะครับ เรามีปุ๋ยนาโนเทคผู้ชนะสิบทิศที่เรายินดีที่จะท้าพิสูจน์ไปทั่วประเทศนะครับ อย่างกรณีต้นขนุนที่เราปลูกไว้ที่สำนักงานจังหวัดเชียงใหม่นะโดยการลองก้นหลุมโดยปุ๋ยนาโนเทคผู้ชนะสิบทิศของเราเป็นปุ๋ยสูตรสำเร็จ แล้วหลังจากนั้นเราก็ฉีดเซลล์อลาดเร่งการเจริญเติบโตเพียง 2 ปีขนุนต้นนี้ก็ได้ผลมาตลอดนะครับ แต่ถ้าเราจะให้ออกผลเมื่อไหร่เราก็ฉีดกรีนคาร์บอนนะครับ ไม้ยืนผลไม้ยืนต้นนะครับ เห็นผลชัดเจนนะครับ ดูครับลูกเกษตรครับ ตั้งแต่ดินเลยนะครับ มันจะขึ้นไปเลยฮะดูฮะดูฮะเป็นอยู่บนต้นเลยครับ อยู่บนต้นเต็มไปหมดนะครับ คุณลุงเกษตรครับ แล้วยังไม่พอนะครับ ไปจนถึงกิ่งหักนะฮะกิ่งหักมันหนักเกินไปนะครับ นี่แหละครับคุณลุงเกษตรครับ อยากจะบอกว่า ปุ๋ยผู้ชนะเศรษฐิเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ไปปลูกพืชบนอวกาศโซยุสตอนนี้มาช่วยเกษตรกร แก้ปัญหาเกี่ยวกับการที่ปุ๋ยใส่ลงไปแล้วพืชไม่กินปุ๋ยไม่ตรงกับสูตร ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ยิ่งใช้ดินก็ยิ่งดี ยิ่งใช้ก็ยิ่งรวยนะครับ แต่เคล็ดลับอีกกรณีนะครับสำหรับกรณีที่นะครับเป็นพืชล้มลุกอายุสั้นอย่างเช่นข้าว พืชผักนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะให้มีการใช้ปุ๋ยยูเรียนะฮะสักเล็กน้อยเพื่อไปกระตุ้นในการแตกกอแตกรากในช่วงแรก หลังจากนั้นก็ไม่ต้องใส่นะครับเพราะเราใส่ปุ๋ยผู้ชนะทิศครั้งเดียว ก็เพียงพอเอาอยู่ครับ ชุดเดียวเอาอยู่ครับ อย่าลืมนะครับเรายังมีวัตกรรมฉีดทางใบป้องกันโรคแมลง แล้วก็พวกเชื้อราต่างๆ แล้วยังทำให้ออกผลตามฤดูกาลด้วยครับ สุดยอดครับคุณลุงเสกครับ
ปุ๋ยดังกำลังฮิต ปุ๋ยผู้ชนะสิบทิศทุกทิศทั่วโลก เกษตรกรหายทุกข์หายโศก เกษตรกรหายทุกข์หายโศกกำลังฮิตทั่วโลกจำชื่อไว้เถิดนา